โอ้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 เฮลิคอปเตอร์โอ้โอ้โอ้ฮอฮอฮอ
โดนอะไรยิงก็ไม่รู้
ลุกพี่ลุกลุก
โบ
ไม่เห็นเจอใครเลยยิงกันตรงไหน
รถมือของกูเว้ย
ดีมัน มันมีอะไรยิงพี่นักหนาก็ไม่รู้พี่มองอะไรไม่
ตอนนั้น
พี่รถมันเข้าไปหลังไซต์เราแล้วเข้าไปหลังบ้านเราแล้ว
ออกเลย
ยิงมาได้ไหมน้อง
พี่มองอะไรไม่เห็นเลยดีม
ไม่ได้พี่ไม่ได้ผมชุบเพื่อนอยู่
ฟันลืมเลยเฮีย
เฮ้ยระเบิด เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้ว
ตายตายพี่ตาย เฮ้ยรถข้างหลังมีรถอ้อมมาแล้วพี่ไอ้เหี้ย เอ พี วี พี่
โอ้ย ทีมชุบหน่อย นี่มันอยู่นี่มันขึ้นมาแล้ว
โอ้ไม่ทัน
เฮ้ยสายมันเข้าไปแล้ว
แตกแล้วพี่
เฮ้ยมันเข้าไปแล้วโบ
มาเอารถเข้าไป
รถพัง
มันต้องยิงตรงเนี้ย ต้องยิงจากตรงนี้
บ้านจะแตกแล้ว
โอ้ยเฮีย
โอ้ยยังไม่เหลือตัวนึง
แม่งเหาะเวหาเอาซองแฝดยัดหน้ากูเฮีย
ยิงเหลือตัวหนึ่งนี่
เออ
แม่งสาดเดียว
แล้วทำไมติดชุบเร็วจังอะ
ไม่ทัน
นี่ก็ไม่ถูกกัน
เฮ้ยรถมาไอ้เฮียรถมารถมาน้องรถมารถมารถไล่รถไล่
เฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้วสองลูกไปแล้วสองลูก
เฮ้ยจะได้ได้รัก
โอ้รถไล่
โอ้ย
มันนอนอยู่ในไซต์ไม่มีใครเห็นหรอวะ
โอ้ไม่
ระเบิดรถพวกกูตาย
ตายแล้ว เราก็จะเสีย
โอ้มันเห็นกูได้ไงอะ
เฮ้ยรถเก้าวิรถเก้าวิ
รอเลยมึงรอเลยมึงรอเลยมึงรอเลย
รอกดรอกด
ที่ว่าไม่น่าทัน
กูไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย
ไซ
คลิกรัวๆคลิกรัวๆคลิกรัวๆแล้วตายแล้วรถอะ
ไซระเบิดนะน้อง
ไม่ทันแล้วเอก ลาก่อนนะ
เอาหนี หนีน้อง
นี่ทำไมรู้สึกยิงใครไม่ค่อยตายเลยวะเกิดอะไรขึ้นวะ ปืนกูมัน nerf ปะเนี่ยหรือไง
อ๋อมัน
มองอะไรไม่เห็นเลย
ตั้ง ฝั่งได้
ติดเต็นท์หรอ
เออติดเต็นท์นะ
เฮ้ยมันมาแล้ว
อืมอืมอืม อืมอืม ไป
เอ็กถอย ถอยมีรถอีกคันมีรถอีกคันกำลังมามีรถอีกคันกำลังมาทางเดิมทางเดิม
ซ่อมซ่อมเร็วซ่อม
เฮ้ยอะไรกันอ่ะ
เดลต้าจะตาม
เดลต้าพี่ โอ้ยเอ็กรถมา เอ็กกูวิ่งไปตายแล้วกูเอาอ้วนมาต้อง
เคาน์เตอร์บอ
พี่เรียกอายุเลยถ้าเรียกอายุได้เลย
นัดเดียวพอนัดเดียวพอ
ไอเอ็กบอกงูเห่าบอกงูเห่าบอกงูเห่า
นัดเดียวพอพวกมึงไงสัตว์
เฮ้ยมันไปมันไปเกิน
นัดเดียวพอ เดียวพอ
เฮ้ยมันวางเกิดไว้ในร่องนั้นเอ็กถอยถอยกูยิงได้ปะ
เออ
เดี๋ยวพี่ลง
เคยเห็นเคยเห็นร่องไหมว่าแต่
ตายละพังแล้วพังแล้ว เฮ้ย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 
ไม่ให้แปะ
ทำอะไรไม่ได้อะ
รถเข้าไปอีกสองคันรถรถเข้าไปอีกสองคัน
เอาไม่เกิด ไม่เกิดไกลจังอ่ะ
รถเข้าไปอีกสองคัน
เฮ้ยเฮียเอ้าตรงไหนวะ
รถเข้าไปอีกสองคัน
แม่เกิดไหม
ปงปัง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  ปงปังปงปัง อุ้ย the fuck เฮ้ยมันปมันมันบังเกิดตรงนี้ X
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
เออสวยดีม
โอ้โดน
ข้างในซ้ายมีพี่ผมหิวแล้ว
เนี่ยมันนอนอยู่บนเต็นท์มันนอนอยู่บนเต็นท์
นี่นี่มัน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 วางมันมันวางอีกอันหนึ่งดิม
ต้นไม้ไป
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ตายหมดเลย
มันวางเกิดในสองแล้ว
เต็ม เต็มเลยพี่
มันวางเกิดในสองแล้วนู
แน่นเลยว้าวเลย ไปรถรถเข้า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 
รถเข้ามาอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ตายวะเหลือหนึ่ง
แดมโบ
มึงมาเนาะ
โอ้ยเต็มเลยเต็มเลยตรงนี้
โอ้ยเฮียหมอแม่ง ไอ้เฮีย
อาวุธ ขอเกินหน่อยขอเกินหน่อยใครก็ได้ขอเกินหน่อย
ที่บอก ได้ปะ
ได้แล้วได้แล้วเข้ามาเร็วเข้ามายึดเร็ว ก่อนที่เราจะเสีย
เฮียแม่งเอาใครไปอีกหนึ่งศพวะไอ้เฮีย
เอาแล้วฝั่งไหน
เฮียพี่ยิงโคตรไกลเลยว่ะ
ไล่เคลียร์เกิดแบบ
มาแล้วมาแล้วรถรถมารถมันจะขึ้นมาโบร โอ้ my god
เอาหลังอยู่เอาหลังอยู่
เรียบร้อย กับระเบิด ยูโนกับระเบิดโอ้
ไม่ยิงยิง
โอ้มันยิงมาจากไหนวะ
เออ สวย เพื่อนตาย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เฮียมี missile เฮียอะไรไม่รู้
อืม
missile แม่งบินผ่านหน้ากูไป บีหนึ่ง
ได้ปีหนึ่งแล้ว
บีหนึ่งบนเต็นท์เต็มเลย
ยิงยากจังวะ
ต่อมัน เฮ้ยโอ้โหมึงเท่เกินไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแต่มันวิ่งยิงยาก
เอาแล้วไม่ใช่เพื่อนไอ้เหี้ย
เอ๊ะ
อืม
โอ้เต็นท์มีหนึ่งไอ้เหี้ย
เต็มเลย
เอ้ยมันข้างมึงไงโอ้ยโง่ส้นตีนหมา
เฮ้ยรถเข้าบีสองรถเข้าบีสองรถเข้าบีสอง
มีตัวนอนอยู่เว้ย
รถข้างในบีสอง
ทางซ้ายอ่ะทางซ้ายอ่ะเกิดเกิดตรงจุดสปอนอ่ะแล้วทางซ้ายอ่ะโอเคไป
ตอนไล่ตอนไล่
ไปแล้วสองลูกไปแล้วสองลูก
ไม่ใช้แม่งพี่ รู้
ฮะ ธนูไอ้เหี้ยกูโดนธนูเล่น
เอ้ยมันกระโดดม้วนหน้าไงวะ
ไม่ไม่เป็นแค่ตัวผู้หญิงพี่ มีตัวใหม่ทำได้
โอ้โอ้
เออ
โอ้ โอ้
โอ้ยเหี้ย
โอ้ โอ้ โอ้
ไอ้เหี้ยนี่ฐานกูนะเนี่ย
โอ้โอ้
ไอ้เหี้ยทำไมมันมันระเบิดแล้วตัวมันกระเด็นอย่างนั้นน่ะทีม
สตันของนี้หวังงูเห่านี่
เอ้ยโอ้โหมึงเท่เกินเพื่อนไอ้เหี้ย
ไม่เห็นเลย
ยูมาปะเนี่ย ตุยจะไปอาบน้ำ
โอ้ย นี่ไงน้องไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมา
โอ้ยโอ้ยรถมาป่ะโอ้ยรถมารถมา
โอ้รถไอ้เหี้ย
ยิงเข้าไป อืมยิงเข้าไประเบิดโอ๊ะ เฮ้ยมันถึงเวลาฮีโร่หรือยังมันถึงเวลาฮีโร่หรือยังบีหนึ่งอ่ะ เป็นใครอ่ะขอเกิดด้วยได้ไหม
เกิดได้ไหมยัง นั่นดิ
ไอ้นี่
นี่นัวจริงมันนัวเกินไม่ไหว
มึงอยู่ตรงนี้ได้ไงโอ้ยเหี้ยเกิดกับมึงแล้วตัวกูทะลุกำแพงมาเว้ยไอ้ดีม
<laughs>
รถระเบิดอีกรอบ
อ่า
อืมอะไรล่ะอะไรล่ะไอ้หน้าหี
บนนี้บนนี้น้อง
ยิงแล้วยิงแล้ว ยิงแล้ว เติมเงินขอเติมเงินเติม เติมเติมไอ้สเติมเติมไอ้เหี้ย
เด็กรถดิ
ควันอะไรใครเต็มไปหมดเลย
โอ้โห โอ้ โอ้ โบร
ขุนหมดเฮีย
รู้สึกร้อน
เฮ้ยขวามันจะเข้าแล้วพี่ไอ้ขวามันจะเข้าแล้ว
อันนึงน้องกำลังเสริมใหญ่ก็
ปีหน้าพ่อหาแม่มึงเหรอ
ๆเป็นเหี้ยอะไรสัตว์ มองอะไรไม่เห็นเลยพี่ชาย
กูก็
เหี้ยอยากได้คนซ้อม
อืม
โอ้ยบอกเลย
เราเข้าไปในทีม
ไอ้เหี้ยไฟท่วมไปหมดเลยเนี่ยเอ๊ะ
เออผมลองอะไรไม่เห็นเลยตอนนี้จอผมมืด
ยิงได้ไหมน้อง
เออ
ยิงอยู่พี่ยิงอยู่ยิงอยู่ไม่เคยหยุด
นี่นี่ฝั่งนี้ไปดิ
ผมบอกเลยว่าไม่เคยหยุด
โดน โดน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
โดนอีกโดนอีก
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ครับ
โดนอีกโดนอีกโดนอีกตายไปสี่ตายไปสี่
ไปดิม ตัวนรกเว้ย
โดนอีก ไอ้มองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลย
มันยึดแล้ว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 
มองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลย มองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลย
มารถเข้ามามารถเข้ามา
อันนี้รถเราเนาะ ไหนวะไหนรถมัน
ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
โอ้ มองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลยโบร
ไหนหนึ่ง
เจ็บหายเฮียเออ
ติดหลังมา
ไหนอ๋ออย่างนั้นข้างๆนี้
รถมาพี่รถมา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 
โอ้
พัง
หมดหมดหมด ยีไปนะลุย
ออกไม่ได้พี่ออกไม่ได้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 
เจ็บแข่งขัน
โอ้ยกูลงจากรถ
รูรูซ้าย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 
ตาย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปเล ยไปเลยเว้ย
โอ้
ไปเอาบีหนึ่งไปเอาบีหนึ่งคืนถ้างั้นน่ะถ้าจะไม่เอาบีสองเอาบีหนึ่งคืน
ชน
เฮ้ยรถระเบิดถอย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 
เอ็กแอบไว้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 น้องชายแอบไว้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่
อืม
เกิดเลยพี่เกิดเลยเกิดเลย
เอาตัว spawn มา เดี๋ยวพี่เอาตัว spawn มาไปเกิดข้างหลัง
อะไร ที่กันนะ
ตัว spawn อยู่ไหน เออ ดีดี แบบนี้แบบนี้ แบบนี้ถูกใจใช้เลย
เออ
โอ้โอ้
มันมาแล้วพี่
ตรงไหนวะ
เดี๋ยวพี่แฟดเอ็กพี่แฟดพี่แฟด
ทางนี้พี่ มองไม่เห็น
มันรถแฟดมันรถแฟด หลังมาเอ็ก
แล้วเราเสีย เฮ้ย ยิงผิดเดียว
ใช้เลยเหรอ
เสียนั้นแหละ
มันยิงใส่อะไรอ่ะ
ได้บีหนึ่ง
มันจะติดกำแพงไอ้นั่น
มันยิงใส่อะไรก่อน
ไม่น่าได้
ได้ไม่ได้วาย
เพื่อน ไอ้เหี้ย
ฮ่าอ่อน
ไอ้เหี้ยนั่นช็อกแน่ เพื่อนเรา
เกิดหาพ่อมึงข้างบนไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีหนึ่งข้างหลังมามีหนึ่งข้างหลังมามีหนึ่งข้างหลังมา
เฮ้ย
โอ้มันจะตายอยู่หลี
ไอ้เหี้ย เนี่ยเรายื้อ
ทิ้งแอบไว้
ยื้อไหวยื้อไหว ไหวชิวอยู่น้อง เหี้ยข้างในมันเป็นตับเลย เฮ้ยข้างมา
เย
ฮ่าฮ่า
้
อ่อนมาก พูดตรง
ผมสิบหก
โอนี้กิริว่ะ โอ้โหสองหมื่นหกเลยเหรอ เฮียไม่เก่งจังอะ
เล่นอ้วนซะด้วย นายที่ส่ง
หนึ่งสอง
เฮ้ยมันมีอะไรอะ skin อันนั้นอะไรอะใครเป็นตัวอะไรอะ
อ่าพี่ติดเหรอ
อ๋อ ตัวตัวที่เหรอ